ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับผม Mango นะ ก็อยู่ในเกม Apeirophobia ในตอนที่สองกันนะครับ ตอนที่สองหรือเลเวลที่หนึ่งนั่นเองนะครับ วันนี้ถ้าท่านผู้ชมไม่อยากหูแตกก็เบาเสียงลงนะครับ <laughs> โอเค อันนี้อาจจะมีการแหกปากกันแบบสุดยอดก็ได้นะ อันนี้คือผมเล่นกับเพื่อนนะครับ เพื่อนที่ไม่รู้จักนะ เออ เพื่อนที่ไม่รู้จัก เห็นพิมพ์ไฮตรงช่องแชทอยู่ เพื่อน วันนี้สิ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ no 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 โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เพื่อน เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะไปเปิดนะ อ่า เออ เพื่อนก็ เพื่อนรู้วิธีการเล่นหรือเปล่าเนี่ย เพื่อนล่อไว้นะ เพื่อนล่อไว้เด้อ โอเค เดี๋ยวผมล่อไว้เองครับ มา ผมวีดวีด อยู่นี่ เออ นั่นแหละ เฮ้ย เฮ้ย ถอยหลัง อุ้ย ถอยหลัง ถอยหลัง มานี่ ผมอยู่นี่ อุ้ย อย่า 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 อยู่ที่อาถรรพ์นะครับ นี่เป็นตัวปลาหมึกเรือ โอ้ ปลาหมึกเมือกนะครับ มันเป็นตัว อ้าว โอ้ อุ้ย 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 เกือบจะโดนไหม โอเค เออ สวัสดีครับ นี่เป็นปลาหมึกชนิดพิเศษนะครับ เนื้อมันจะเหนียวนุ่มแบบอร่อยระดับ เอ ห้า นะครับ เอ ห้า นะ เนื้อ เอ ห้า เรียกพี่นะครับ เนื้อของมันจะนุ่ม แล้วก็แซ่บ เวลายิ่งจิ้มน้ำจิ้มแจ่วหรือน้ำจิ้ม อ่า น้ำ โอ้ย โอ้โอ้ มานี่ มานี่ หรือน้ำจิ้ม เขาเรียกว่าน้ำจิ้มซีฟู้ด เออ น้ำจิ้มซีฟู้ด มันจะยิ่งแซ่บ แซ่บแบบสุดๆไปเลย มานี่ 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 ไปไหน ไม่ให้ไป เฮ้ ย่อย่อย่อ ไปไหน ไปไหน ไม่ต้อง ไม่ต้อง อุ้ย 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 โอ้ มันมาช็อตนี้พอดีด้วยไง วิ่งช้าเลย เสียว โอ้ โอ้ มานี่ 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 โอ้ย อย่า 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 โอ้ย จะมาไม่ได้นี่ครับ โอ้ เพราะว่าสัตว์ตัวนี้เป็นสัตว์ที่กินคนนะครับ แล้วถ้า
Two thousand years later.
เนี่ย ผมว่ามันต้องมีตายสักครั้งแน่เลยผมอะ เออ เออ เพื่อน ผ่านได้แล้ว เสียดายนะครับ ผมไม่ได้เป็นคนเล่นนะ โอเค ในด่านที่เลเวลสองนี้จะเป็น น่าจะเลเวล อ่า ไม่แน่ใจครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เลเวลนี้ดีมาก โอ้ โอ้ เป็นเล เป็นเลเวล อุ๊ย นี่ผมเพิ่งสังเกตว่าเป็นผู้หญิงนะ เออ เขาเป็นผู้หญิงเหรอ เพิ่งสังเกต อ๋อถ้ากระโดดจะวิ่งเร็วขึ้นใช่ไหม เพิ่งรู้เพิ่งรู้ถ้ากระโดดจะวิ่งเร็วขึ้น เหนื่อย โอ้เพื่อนกระโดดลงไปแล้วเลเวล สองก็ง่ายๆนะครับ บางทีผมอาจจะเล่นเร็วหน่อยนะเพราะว่าเดี๋ยวผมตามเพื่อนไม่ทันครับ และเลเวลที่สามจะเป็นเลเวลที่ยากที่สุด นะครับ สำหรับผมนะตอนนี้นะ มันจะมีตัวอะไรมาสักอย่างนะครับ หุยมานี่เพื่อนเพื่อนรีบไปไหนเพื่อนระวังโดนงับตูดนะ ระวังโดนงับตูดนะเฮ้ย เพื่อนสวัสดีเพื่อน มันอยู่ไหน ผมมองไม่เห็น เพื่อนโอ้โหนี่ไงมันจะอ่าเป็นตัวสีดำมันชอบอ้าตูดให้คนดูแล้วก็โอ้ มันมันอ่าจากที่ผมดูนะคือมันจะเป็นหมาตัวหนึ่งคือมันจะได้ยินอย่างเดียวนะครับ มันจะได้ยินอย่างเดียวแต่มันจะมองไม่เห็นนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยว ซึ่งจุดนี้ก็จะมี การล่ออยู่นะครับคือการการล่อถ้าเราเล่นสองคนกับเพื่อนเนี่ยจะมีจุดที่ล่อได้อยู่ จะเป็นจุดนี้นะ ในห้องจะเป็นในห้องครับเพราะว่ามันมาไม่ได้ มันมาไม่ได้นะในห้องนี้ครับ เราสามารถซ่อนตู้ได้เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวออกออกออกไง ออกไงก่อน ออกออกไงอ่ะอ๋อ อยู่ไหน มานี่ อ่าเพื่อน เออเพื่อนเจอกุญแจแล้ว นะครับคือเราต้องเอากุญแจไปปลดล็อกนะ ถึงจะออกไปได้นะครับปลดล็อกเสร็จเรายังออกไปไม่ได้นะ เราต้องไปทำ puzzle อีกนะครับ เพื่อนไป เพื่อนชำนาญแล้วไม่ใช่เหรอ อยู่ไหน อู้อู้อยู่ดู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 ตุยตูดโดนตุยตูดเออเว้ย อยู่อยู่นี่อยู่นี่ อยู่นี่อ่ะอู้มันมาแล้วมันมาแล้ว เข้ามาไม่ได้ดิอู้เข้ามาไม่ฮะ เดี๋ยวนะ เสียงอะไรเพื่อนเสียงอะไรเพื่อน เสียงอะไร เสียงอะไรก่อน อ๋อเปิดได้แล้วเหรอ เปิดได้แล้วเหรอ เดี๋ยวนะ ปกติมันเปิดไม่ได้ไม่ใช่เหรอ คือที่ผมเล่นคราวก่อนกับเพื่อนคือต้องใช้กุญแจสามอันเลยนะ อันนี้ทำไมเพื่อนใช้อันเดียวผ่านได้เลยอ่ะ เฮ้ยดีนะดีนะเล่นง่ายขึ้นนะครับเล่นง่ายขึ้น เล่นง่ายขึ้นเยอะเลย ดีมากดีมากอันนี้ดีจริงอันนี้คือผมไม่รู้นะ โอ้เพื่อน มันคืออาจจะไม่ค่อยสนุกนะครับ คือ <laughs> ผมเป็นคนล่อให้เพื่อนไง อ่ะ กดให้แล้ว ไป อู้ว้าว ตัวอ้าขามันอยู่ไหน เพื่อนจะวิ่งทำไมหรอ ไม่มีเนาะ ไม่มีรีบวิ่งเลย เฮ้ย อันนั้นคืออะไรอ่ะ ไม่เก็บ โอ้ เก็บไม่ได้แฮะ โอ้ เพื่อนไปฝั่งนู้น เราก็ต้องมาฝั่งนี้ นี่ โอเค ปั๊บ โอ้เฮ้ อู้ว้าว is อ่ะ อ่า ตืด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  เฮ้ย กระโดด อันนี้ อ๋อ ย่อ เงียบ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ยากหน่อย ยากหน่อย ยากหน่อยเด้อ ทำไมทางมันช่างซับซ้อนซ้อนซัก ซัก ซ้อนซักวัด เปิด อ่ะ อ่า โอ้ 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 อยู่ใกล้ อยู่ใกล้ อยู่ไหน อยู่ไหน นี่นี่ครับ มันคือตัว entity ที่โคตรจะโหดนะครับ คือเล่นยากนะ เอาจริงถ้าเล่นโซโล่คือเล่นยากมากเลยนะครับ ไม่มีใครช่วยล่อ ไม่มีใครช่วยอะไรทั้งนั้นอ่ะ อุ้ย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 อู้มันอู้มัน มันทำอะไร มันท่า twerk เหรอ อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว อีเพื่อน ไป เพื่อนไป เมื่อกี้มันทำท่า twerk ครับทุกคน อ๋อ twerk เป็นด้วยเหรอเราอะ โอ้ what is this อ่า it's really hard เฮ้ย อันนั้นคือห้องอะไรอะ ไม่มา โอเค ดีมาก ย่อ ย่อ จะสแกนไหม หันหลังอยู่ เอ้ย โอเค เฮ้ย เฮ้ย คืออะไรอ่ะ เราเจอละ อ๋อ ก้อนกลมๆอีกแล้ว ให้มันให้เป็นคอลเลกชันเนาะ เราต้องไปทางออกให้ได้ครับทุกคน เราต้องไปทางออกให้ได้ ไปหาทางออกครับ โอ้ มันมาอีกแล้ว มัน มันเดินท่าอะไรก็ไม่รู้นั่นน่ะ สวัสดีครับพี่ ไม่โดนเนาะ เนี่ยมันจะมีสาม อ่า แม่กุญแจเนาะ เออ มันมีสามแม่กุญแจครับ อุ้ยเพื่อนเพื่อน อ่า ไม่ใช่เพื่อนนี้เขาเรียกว่า entity นักแหกตูดนะครับ โอ้โห โอเค ดีมาก เนี่ยเนี่ย ทางออกมันคืออยู่นี่ครับ ถ้าเรากดสวิตช์ทั้งหมดนะ นี่ไง เปิดแล้ว เปิดแล้ว ไปไปไป ผ่านแล้ว โอเค แล้วตรงนี้ก็ เดินลงไปครับ เดินลงไป เพื่อนกระโดดเลยเหรอเพื่อนกระโดดเพื่อนรีบไปไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนรีบไปไหนอืมเพื่อนรีบไปหรือเปล่า <laughs> แล้วก็รีบเออจะเวียนหัวนิดหน่อยเพราะบันไดมันโอ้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 ทางไหนเอ้าเพื่อนทางไหนอ๋อไอเดี๋ยวมืดมืดมองไม่เห็นโอเคผ่านแล้วแบบอ่าไม่ค่อย easy แต่ด่านต่อไปน่าจะเริ่มไม่ easy แล้วครับด่านต่อไปจะเป็นด่านที่ยากแล้วนะโอ้ด่านนี้ด่านนี้ที่ผมจำได้คือมันจะเป็นเขาวงกตเออเขาวงกตเขาวงกตเขาวงกตชิบหายแล้วเขาวงกตเหรอโอ้โหเขาวงกตวัดเขาวงกตน่าจะไม่มี entity นะด่านนี้นะครับน่าจะไม่มีนะทางนี้คือทางไปไหนอะทางไปอุ้ยเราไปกับเพื่อนดีกว่าไม่อยากอยู่แบบโดดเดี่ยวเดียวดายสกายวอล์กเฮ้ยเฮ้ยเข้ากันเฉยนี่คืออะไรไม่รู้โอ้เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยถ่ายครับคือหลอนมากนะอะไรเพื่อนเพื่อนจุดจุดจุดมาในช่องแชททำไม wait wait อ่าเพื่อนโอ้ยอย่าเพิ่งเพื่อนเหนื่อยอยู่เออเพื่อนนั่นแหละอ่ะจุดจุดจุดน่าจะหมายความว่ารอนะมันจะอยู่แถวแถวตรงด้านแถวแถวซ้ายหน่อยไม่รู้ใช่หรือเปล่านะแต่ลองหาดูนะครับมันอยู่ประมาณนี้นะใช่หรือเปล่าคือมั่วครับคือที่ผมเล่นกับเพื่อนคือผมมั่วเลยอะมั่วแล้วก็เจอละเมอเธอแล้วก็เอออะไรต่อไปทางไหนต่อมันจะอยู่ด้านในลึกๆหน่อยทำไมตอนผมเล่นกับเพื่อนอีกคนนึงคือเป็นเพื่อนจริงๆอะหาง่ายมากเลยอะแป๊บเดียวก็หาเจอแล้วอะนี่ใช้เวลาประมาณเศษชาติกว่าๆเฮ้ยทางนี้ทางนี้คุ้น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 ทางนี้คุ้นคุ้นเตวเตวลีเจอแล้วเข้าโอ้อืมกว่าจะผ่านโอ้อันด่านนี้แหละด่านนี้แหละเพื่อนด่านนี้แหละเพื่อน I can อ่ะแล้วไง ฮะเพื่อนไปไม่ได้เหรอเพื่อนไม่กล้าเหรออ๋อเพื่อนคือด่านนี้คือ ยากมากยากยากยากแบบมหาปลัย super super เอ very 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 hard เฮ้ยเพื่อนมานี่ตามมานี่เฮ้ยเพื่อนด่านนี้มันน่ากลัวจริงนะมันจะมีตัวหนึ่งมันเป็นตัวสีขาวๆอ่ะนะครับอืมมันยังอยู่มันอยู่แถวนี้หรือเปล่านะโอ้นั่นด่านต่อไปโอ้เพื่อนอย่าวีดโอ้โอ้โอ้ no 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 มันมาแล้วเพื่อนไปไหนเพื่อนวิ่งหนีสิครับผมมันตามมาแล้วถ่ายรูปสิเอาเพื่อนเพื่อนเนี่ยอู้เพื่อนวิ่งวิ่งวิ่งเอาวิ่งวิ่งเลยโอ้เพื่อนวิ่งอ่ะทางตัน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 ไปไหนต่อเฮ้ยไปทางนี้เลยอ้าวอ้าวเพื่อนบายแล้วอ้าวอ้าวเรียบร้อยสวยนะเนี่ยมันคือตัวนี้มันฆ่าเพื่อนเราแล้วมันก็แปลงร่างเป็นเพื่อนเราโอ้เพื่อนออกแล้วอ่ะชี้หายแล้วอ่ะเพื่อนโอ้โดมันคือตัวเนี้ยอยากลองดู jump scare ไหมครับเตรียมตัวไหมครับเตรียมตัวไหมผมอยู่นี่พี่มาดิ jump scare ผมดิมาดิ jump scare เลยมาเออนั่นแหละ jump scare มันมันมันไม่ได้น่ากลัวอะไรขนาดนั้นนะเออโอ้ยากจริงยากจริงด่านนี้เอาว่าตอนนี้ก็พอแค่นี้ก่อนละกันนะเออพอแค่นี้ก่อนไม่ไหวอืมคือเล่นนานละเออก็เดี๋ยวไปต่ออาจจะมีต่อ part หน้านะถ้า part นี้มียอดวิวหรือกระแสดีนะครับโอเคนะไปเจอกัน part หน้านะครับฉากแบบละครไทย